ฮัลโหลครับพ่อ
ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมอยู่ครับ
เกมอะไรครับ
เกม Blade Ball ครับผม
เบสบอล
ครับผม
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ครับ
สนุกอะครับ
สนุกครับ เกมนี้กำลังดังเลยครับ
ใช่เหรอ
ครับ
ทำไมดูแบบโลโก้มันดูติ๊งตองติ๊งตองไงไม่รู้ครับ
แต่ว่าเกมสนุกนะครับพ่อ เป็นเกมที่ไม่มี Pay to Win แน่นอนครับ
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ฝีมืออย่างเดียวครับผม
เฮ้ยดีว่ะ
พ่ออยากเล่นไหมครับ
เฮ้ยเอาดิคลิปนี้สนับสนุนโดย Edit เหมยชอบร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคุ้มจาก TikTok ที่มีบริการต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นบริการ
การเติม Robux กด
อ้าว
game pass รับฟาร์ม map ต่างๆ จำหน่าย ID Roblox และ item code ทั้ง map Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Adventure และ
เฮ้ย
map อื่นๆใครอยากได้ของโหดๆแต่ไม่มีเวลาฟาร์ม
โห
ไปที่ Edit เหมยช็อปเลยสะดวกปลอดภัย
เฮ้ย
ถูกใจทุกบริการ
เอาขอพูดบ้างสิ
<laughs>
โอ้โหมาแล้วครับ map อะไรนะ Blade Ball นะครับ
ครับ
นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ตีบอลกันอยู่ครับ
นั่นลูกหรือเปล่าครับน่ะ
ครับ
โอ้ยลูกกำลังตีกับใครอ่ะ
คนที่อยู่ต่ำ อุ้ยผมแพ้อะ
เฮ้ย โอ้โหก็คืออ๋อเหมือนตีปิงปองนะ
ครับ คล้ายๆตีปิงปองครับ
ใครตีพลาดก็
แพ้
เฮ้ยเดี๋ยวนะรีบอลมีคนทักพ่อเขาบอกว่ามาทั้งตระกูลเลย
<laughs>
เฮ้ยตระกูลเลยเฮ้ยน้องพี่มากับลูกเอ้ยเอาเฮ้ยเริ่มแล้วเฮ้ยรีบอลไงนี่ไงนี่เฮ้ยไงนี่
ถ้าบอลเป็นสีแดงพ่อต้องกด F ครับผม
อ๋อ
พ่อต้องกะจังหวะให้ดีๆครับ
โอเคเลยนี่ครั้งแรกเลย เฮ้ย เอ้ยโอ้ยเอาวะรอดวะ
มา หาผมแล้ว
เฮ้ยรอดวะมาเลยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันตรงกันสองคนว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
<laughs>
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี เนี่ยพวกนี้เขากำลังเถียงกันอยู่ว่าเราใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยตัวจริงสิครับน้องโอ้โหพี่ตัวเป็นๆครับโอ้ยข้างล่างเดือดจัดเดือดจัดโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ย
อ๋ออันนั้นลูกเหรอ
ครับ
แล้วเราจะชนะไปเพื่ออะไรครับ
เราจะได้เงินไปสุ่มดาบครับผม หรือว่าเอฟเฟกต์ตอนที่เราฆ่าคนได้ครับ
อ๋อเพราะว่าอยากได้ดาบมั่งว่ะเฮ้ยมีคนมาทักอีกแล้ว <laughs> พ่อรีบอร์นอ้าวตอบเขาหน่อยครับขอบคุณครับ
ตอนผมเล่นเกมนี้อยู่ก็มีคนมาทักผมเหมือนกันว่า F ฟรีครับผม แล้วเขาก็ขอผมถ่ายรูปครับ
อ๋อแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ได้ครับ
โอ้โหถูกต้องแล้วครับเขาชื่นชอบเราเขา FC เราเราก็ต้องขอบคุณเขานะว่าแต่ลูกดวลกับใครอยู่นะ
ไม่รู้ครับ เขากำลังดวลกับใครอยู่ก็ไม่รู้ และตอนนี้ผมได้1-1แล้วไง
เฮ้ยเอาวะจัดไปเอ้ยสวยลูก
กินกันไม่ลงจริงๆ
ปิงปอง ปิงปองว่ะ เอ้ย เออ อืม เอ้ย เออ เฮ้ยพ่อเหนื่อยแล้วนั่นน่ะสวยลูกด
เรียบร้อีย
สวยแจ๋วแจ๋วเลย
วู้ฮู้
ขอตังค์บ้างไง มารอบนี้พ่อขอแบบ1-1กับลูกเดี๋ยวพ่อจะพยายามเมื่อกี้พ่อรู้จังหวะแล้วเนี่ยพ่อรู้จังหวะต้องกดก่อนที่บอลจะถึงตัวเราใช่ปะ
ครับ
พ่อนึกว่ามันต้องกดทีหลังอะดิพ่อก็เลยพลาดไป ไอหมอนี่มันจะวะ
<laughs>
ทำไมบอลมันเร็วขึ้นน่ะ
ก็ทุกครั้งที่เราตีอะครับบอลมันจะเร็วขึ้นครับยกเว้นถ้ามีใครโดนบอลแล้วตายครับบอลมันจะกลับมา speed ช้าเหมือนเดิมครับ
อ๋อโอ้โหอย่างนี้เองโอเคโอเคประสบการณ์สอนให้เราแข็งแกร่งเดี๋ยวเอาใหม่เลย เฮ้ยใครมายืนเรียกอะไร FC FC ขอบคุณครับน้องแป๊บนึงนะบอลกำลังจะมาขอบคุณครับขอบคุณครับพิมพ์ตอบน้องเขาหน่อยแล้วกันขอบคุณครับนี่เราคนดีไง โอ้ยโอ้ยใจหายโอ้โห นึกว่าเป็นพ่อเมื่อกี้กำลังพิมพ์ขอบคุณอยู่เลย เอ้าโอ้โหอะไรวะโอ้โหเกมเล่นยากเหมือนกันเนี่ยโอเคพ่อเริ่มเข้าใจระบบเกมแล้วเป้าหมายก็คือพ่อจะต้องชนะให้ได้เฮ้ยมีคนถามด้วยว่าทำคลิปใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับลูกชวนมาเล่นครับ <laughs> ลงเร็วนะครับ <laughs> วัน FC มากดดันมา
<laughs>
FC มายืนเนี่ยมายืนกดดันพ่อเนี่ยโอ้โหแล้วด้วยนี่มันแต่งตัว <laughs> โอ้มายืนล้อมกันใหญ่เลยอ่ะนี่เรามีน้องๆเขาตามเราอยู่ขนาดนี้เลยอ่ะเนี่ยเขาถามว่าไหนรีบอร์นอ่ะนั่นไง เฮ้ยจ่อไว้นี่ดวล1-1ว่ะเอาสู้เขาลูกพ่อเป็นกำลังใจเอาเลยสวยดีเออ เออเออ เออ เออเฟ่
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดโอ้โหนักตีปิงปองว่ะเพราะว่าโตขึ้นลูกต้องเป็นนักตีปิงปองนะรู้ปะ
แต่ผมมันอยากนักวอลเล่อะครับ
อ๋อโอเคงั้นก็เป็นเลย มารอบนี้แหละพ่อขอร้องเลยพ่ออยากจะอยู่รอบท้ายๆบ้างสักครั้งพ่อยังจับจังหวะเกมนี้ไม่ได้เลยอ่ะมาถึงก็ต้องมาลงสนามจริงเลยอ่ะ สวยสวยแล้วนี่มายืนข้างๆทำไมนี่เฮ้ยอย่ามายืนข้างๆนะลูกๆมายืนกับพ่อดีกว่ามาลูกอย่าตบบอลใส่พ่อละกัน เฮ้ย โอ้โห ใจหายใจคว่ำสงสารพ่อสิครับเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
ได้ครับ <laughs>
อย่ามาห้าวเป็นเด็กเป็นเล็กอย่ามาห้าว พอเล่นเป็นแล้วเว้ย เอามาดิครับ โอ้โหอย่ามาห้าวกับพ่อเด้อ พ่อรู้แล้วมันต้องกดล้อเกมนี้พ่อนึกว่ามันต้องกดจังหวะเป๊ะๆเท่านั้นก็เลยตายบ่อยไงเจอแน่บอลเจอพ่อแน่ รอบนี้แหละเฮ้ยเหลือ5คนพ่อเป็น1ใน5ว่ะ นี่สินะความรู้สึกของการเข้ารอบ เฮ้ยเอาคนอื่นก่อนน้องพี่ขอยืนดู เฮ้ยเอ้ยโหสวยเหลือ4แล้วเหลือ4แล้วลูกเชียร์พ่อหน่อยสิครับ
พ่อสู้สู้พ่อสู้ตายคุณพ่อไว้ลายสู้ตายสู้สู้
เอ้ยแน่นอนครับลูกชาย ใหญ่พ่อต้องแบบเอาจริงว่ะเกมเด็กน้อยอย่างเงี้ย
พ่อครับ
ครับผม
FC เขาบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังอะครับ
จัดไปสิครับ
เสียเงินทองไม่ได้หากจะหามันคงไม่สายแต่ถ้าเสียเธอไปจะตาย จนคนหัวใจล่มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอา โดนทิ้งเมื่อไรถึงเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นั้น
เอ้ยรีบอน
หัวใจคงจะโดนถาดไฟแทบเผาแหลกลาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องรีบอนเหลือ2คนเหลือ2คนอยู่ โอเครอบใหม่รอบใหม่เลยโอ้โห แน่จะฆ่าพ่อเหรอ จะฆ่าพ่อเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็ก
เปล่าครับ
จะเอาหรือไง ระวังแล้วกัน ระวังแล้วกัน ลูกระวังแล้วกันอยู่ข้างหน้าพ่ออ่ะเอ้ยลูกจัดการคนบนต้นไม้สิลูกเอาให้ล่วงเอาให้ล่วง ไว้ลูกดีดี เฮ้ยท่าไม่ดีละ เอาไป เอาไป เอาไปเอามาดิเอาดิ เอาใครโดนอ่ะ ใครโดนอ่ะ เอา มา จะดวลหนอมาดิ เอาล่วง1-1รีบอลเชียร์พ่อหน่อยเร็วรีบอล
พ่อครับสู้ๆนะ
ครับผมจัดไป นี่พ่อจ่อเลยพ่อจ่อเลยพ่องานไว มาดิ โอ้โห มันเร็วไปป่ะมันเร็วไปป่ะ
ถ้าอยากชนะต้องเน้นเล่นระยะไกลครับพ่อ
อ๋อโอเคโอเคเราต้องเล่นระยะไกลใช่ไหม
ครับ
โอ้โห พ่อเกือบแล้วรีบอลพ่อเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆ
เด็กพวกนี้มันมีความสุขอะไรกันเนี่ย
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป
อุ้ยด่านนี้มองยากว่ะบอลมันแบบเป็นสีแดงนี่มาครับรีบอลรอบนี้พ่อขอแบบตึงๆตอนเปิดคลิปให้ทุกคนในเซิร์ฟอะไรวะอ่านไม่ทันเฮ้ย มัวแต่อ่านน้องเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะตอนเปิดคลิปให้ทุกคนในเซิร์ฟพิมพ์ปิดไหม เอา <laughs> นี่ไงเสนอไอเดีย ล่วง ล่วงเลยบอลพ่อวัดกับลูกได้ปะล่ะ เอ้า <laughs> รีบอลเป็นไรลูก
เปล่าครับผมแค่สลบเฉยๆครับ
เอ้าล่วงไปหนึ่งเดี๋ยวใครยืนเหม่อๆโดนพ่อแน่พ่อเล่นเป็นแล้วไงประเด็นอะ <laughs> การกระโดดตีไม่ได้ทำให้บอลแรงขึ้นจำไว้นะครับ เฮ้ยรีบอลตอนนี้พ่อมีเงินอยู่253เหรียญ
อุ้ย
พาพ่อไปสุ่มดาบหน่อยสิครับ
ได้ครับ
ไหนไหนไหนสุ่มตรงไหนนะนี่หรอ
ครับ
ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยสุ่มกาชา ยังไง เฮ้ย อมยิ้มรีบอลพ่อได้อมยิ้มครับนี่ไงครับเป็นไงน่ารักไหมลูก
โอ้โห
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะทีนี้เราพ่อจะเอาอมยิ้มตบทุกคนที่ขวางหน้าลูกบอลอยู่ไหนวะ
รู้สึกว่าทำไมมันแหลกๆเอา
เอ้า โอ้โหรีบอล
ชนะให้ได้นะครับ
นี่พ่อยืนตรงกลางเลยตัวตึงเขายืนตรงกลางกัน
โอ้โห ยืนตรงกลางระวังตายนะครับพ่อ พ่อลองไปยืนตรงจุดสีฟ้าดูสิครับ
เป็นไงล่วงไปหนึ่ง นี่พ่อยืนนี่เลย
เอางั้นเลยเหรอครับ
ของจริงมะของจริงมะลูก
ของจริง
ของจริงพ่ออ่ะ นี่ โอ๊ยเอา <laughs> นี่มันจุดเกิดบอลเหรอ
ครับ
<laughs> โอ้เวรกรรมลูกไม่บอกพ่ออ่ะ
ก็พ่ออยากยืนนะครับ
ลูกไม่บอกว่ามันเป็นจุดเกิดอ่ะพ่อก็เลยแบบไม่รู้ไม่ทันตั้งตัว สวยลูกสู้ๆลูกพ่อเป็นกำลังใจให้ครับ เก็บเขาให้ได้ดี สวย ดี ดี สวย
เย้โอ้โหก็ไม่เท่าไหร่นี่นาเอาเรามันก็เก่งซะด้วยดิ
เอาใหญ่
ทีก็ลำบากว้าวุ่นเลยดิ
<laughs> พ่อลงไปตบเด็กๆก่อน เอ้า
<laughs> ตบเด็กๆ
<laughs> ไอเราก็ชอบตบเด็กซะด้วยเดี๋ยวทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลย
<laughs>
นี่ spoil คนในห้องแป๊บนึงคลิปนี้ลงวันจันทร์นะครับนี่เป็นไงเด็กๆถึงกับมาห้อมล้อม แล้วก็บอกว่าครับ มารอบนี้แหละขอตึงๆ
เฮ้
<laughs> เมื่อไง
ย <laughs> เจ๋ง
คนเหม่อก็ต้องโดนเก็บชีวิตเองมันมีค่า
อย่ามาซ่ากับมาเฟียหาดใหญ่
เฮ้ยเด็กคนนี้มันอะไรกับพ่อเนี่ย
พ่อระวังเขาตีใส่พ่อนะ
พ่อตั้งกาดเลยเมื่อกี้พี่แต่งตัวให้หล่อเหมือนลูกจะดีนะ น้องพี่หล่ออยู่แล้วป่ะ ว้ายเด็กคนนี้มันโจมตีพ่อรีบอลแก้แค้นได้ด้วยน้องเขาแบบมาชวนคุยแล้วเขาก็แบบจัดการอ่ะไปสุ่มดาบต่อดีกว่าโอ้โหเด็กสมัยนี้มันไว้ใจไม่ได้การที่เราจะทำอะไรนั้นต้องตั้งใจทำอย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล่นๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจริงเสมอ ดูสิครับดูคนนั้นสิเขาคิดว่านี่เป็นเรื่องเล่นๆเขาก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปไงล่ะ นั่นก็อีกคนยืนเหม่อไม่ตั้งใจสุดท้ายก็ล้มลงไปเวลาจะทำอะไรอ่ะก็ตั้งใจทำ <coughs> โอ้ย
ผมได้ทำการฆ่าคุณพ่อ
โอ้ริบอนลูกไม่รักพ่อเหรอครับพ่ออุตส่าห์ยืนดูตั้งนาน เอ้ยมีเด็กกระหนกมาด้วยอ่ะเนี่ย
กนก
ใช่มีกระหนกยืนอยู่ข้างพ่อเอาไงดีเล่นมันเลยไหม
เล่นหนูเลย กนกตายแล้วพ่อ
นี่ไง นี่ไงอย่ามาห้าวกับพี่น้องพี่ไม่ชอบเดี๋ยวซ้ำศพด้วยบอลอย่านะลูกพ่อเอง <laughs> หรือว่าพ่อเอง เออมาดิ เออมาดิ เออมาดิ
พ่ออย่าเข้าไปดวลครับ
เออ
รักษาระยะห่างไว้
เออ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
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 เอ้ย เออเอา
เฮ้ยพ่อเอามาให้ผมเอามาให้ผม
พ่อจะดวลกับไอ้หมอนี่ต่อ เอา มาเหลือใคร
ฮ่าฮ่า
เหลือใครรีบอลจัดการคนนั้น สวยจัดไปลูก
ถ้ามันส่งให้พ่อพ่อส่งให้ผมนะ
ได้
Okay.
เอ้ย
อ่า
มา ลูกชายลูกชายมาดี มาดี เออ เอ้ย เอ้า เหนื่อยแล้วนะเนี่ย เอ้า
เอา
เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับลูกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
ผมก็แค่แสบตาครับผมก็เลยเอามือไปเช็ดผมก็เลยเอามือไปเช็ดตาครับ
โอ้โหยาวเลยเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะพ่อชนะแล้วรีบอล
เอ้ย
เฮ้ยครั้งแรกครั้งแรกเอาว่ะตึงว่าตึงว่าโอ้โหเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ map Blade Ball หรือว่า map ตีลูกบอลใส่กันนะครับสนุกมากเล่นกับรีบอลนี่สนุกจริงๆนะเป็น map ที่ใช้ฝีมือในการเล่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างฮาเลยแหละเห็นน้องรีบอลบอกว่าเป็น map ที่มาแรงมากในช่วงนี้นะครับเด็กๆเล่นกันเยอะแยะเลยตอนพี่เข้าไปถ่ายคลิปก็เจอน้องๆหลายคนเลยนะทักทายนะครับเหมือนจะจำเราได้ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานน่ารักดีนะครับหวังว่าน้องๆที่อยู่ในวันนั้นจะมาเห็นคลิปนี้นะและสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับพี่ได้เหมือนเดิมถ้าใครสนใจ map Roblox ที่เล่นคลายเครียดกับเพื่อนได้นะครับแนะนำ map Blade Ball map นี้เลยนะถ้าใครเจอเราสองคนพ่อลูกในเกมก็อย่าลืมทักทายกันด้วยล่ะและก็เช่นเคยนะครับถ้าใครมี map สนุกๆอยากให้พี่กับลูกชายไปเล่นกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวไปตีบอลกันต่อแล้วล่ะเอาเป็นว่าอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับเจอกันรีบอลว่าพวกนี้มันเป็นอะไรกันครับเนี่ยมันดูมันเต้นกันสิเนี่ยโอ้โหดูเต้นกันใหญ่เลยอะแล้วเราไม่ลงไปลุยกับเขาอะครับ
เราจะเต้นครับ
ฮะโอเคครับงั้นก็เต้นไปเรื่อยๆเจอกันครับ